ว้าว ตัดนี่ หักมาทางนี้ หักเข้าต้นไม้ จับ ตัดนี่หักเข้าต้นไม้ทางนี้เลยแล้วก็รับไว้เพราะกิ่งนี้เรากำไว้แน่นอยู่แล้ว ฮึบ ฮึบ อืม แล้วก็มาซอย เพราะมันใหญ่ ซอยแล้วก็โยนข้ามไปจะได้สะดวกในการเก็บเพราะข้างล่างพื้นที่แคบลงไม่ได้ มีรถจอดมีอะไรหลายอย่าง เอามาซอยใกล้ๆตัวแบบนี้สบาย มา ระวัง อันนี้หล่นลงไปก็มีรถเสียหายได้เต็นท์ทะลุอีก นี่ก็ตัดจากข้างนอกเข้าหาตัวแล้วดึงเข้ามาแบบนี้ โอ้ ระวัง